เตรียมตัวหายใจทิ้ง อย่าลืมพ่นลมออกมาเฉยๆนะครูนับให้ก่อน one two three go หยุดเก่งมาก เวลาสูดลมหายใจเข้านะ เราอย่าสูดลมหายใจแรงเกินไป เหมือนที่ครูสอนทุกๆครั้งหนูก็ทำได้อยู่ เอาใหม่มาเตรียมตัวหายใจทิ้งยืนนิ่งๆลูก one two three go หยุดไม่เป็นไร เราต้องหายใจเข้า อย่าแรงมากนะ เดี๋ยวลมมันจะเข้าไปแบบว่าสั้นเกินไป แล้วก็เราจะทำให้เราเปล่งลมออกมาได้น้อย ลมหมดซะก่อนเข้าใจไหมเราต้องหายใจหายใจช้าๆเบาๆ ค่อยๆหายใจอ่ะแบบว่าใน4 วินี้เราสามารถดึงลมหายใจเข้าได้ ถ้าเราพยายามฝึกนะ เต็มตัวหายใจทิ้งยืนตรงๆยืนเถิบมาอีกเถิบมาโอเค หายใจทิ้ง one two three go หยุดเก่งมาก พอแล้วโอ้ได้นานมากเลย เก่งจังเลย
ครูครับตอนเรื่องขึ้น
เต็มตัว หายใจทิ้ง one two three go 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12หยุดเก่งมาก one two three go 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ไม่เป็นไรอ่ะอีกครั้งเดียวพอกำหนดลมหายใจดีๆนะเก่งมากเลยอ่ะยืนดีๆดีๆครั้งสุดท้ายละเต็มตัวหายใจทิ้ง one two three go 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เอ้ยไหลไหลเก่งมากพอแล้วพอแล้ว
ไม่ ไม่ใช่ 13 14 อันนี้
เอาอีกทีไหม
อันนี้คือ13กับ
One two three go หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16โอ้ very good ได้อันนี้เลย ได้อันสุดท้ายแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนูได้อันสุดท้ายเลย
ได้แค่15ไม่ใช่16
นั่นแหละครูถือว่าหนูได้แล้วหนูเก่งมากเลย โอเคพอละ
โอ้ย